เอ้ย
ข้าว
หากินยากเด้นี่
สู้เห็ดไปให้บางนี้ให้มันเห็น
ชัดเจ๋ววะ
ของแท้ได้นี่
อุ้ยจะมาหอมค่ะแขกงาม
สังเกตสังเกต
มัน
หอม
สังเกตนี่
นี้เห็น
แห้ง
ของแท้เออ
ตาย
เออ
หอมหอมหอม
หอมบ่มือนั่นเข้าของทำทางเอาของปลอมมา
หอม อุ้ย เอานั่นเสร็จออกแน่นี่
เดี๋ยว
เจ็บก่อนเจ็บก่อน
เสร็จซะก่อน
เช็ดก่อนเช็ดก่อนเอา
อันนี้มัน
เฮ็ดกล้วยเฮ็ดกล้วยโอ้ย
เออ เออเออเสร็จออกก่อน
วิธี
ตากแดดสักคำเอ้ย
เออ
วิธีการพาเนี่ยต้องเอาเช็ดออก
มาบวช ย่ำแดดครับ
ไม่งั้นมันจะเป็นยาง
มีบะหมี่อยู่กับจู
มันเป็นยางเอานี่เอาเอา
เออเออเห็นบ่เนี่ย
ร้อนเหีย
พลาสติกเสร็จ
ว่ามันถือ
แล้วมา
ออกก่อน
แน่ไป
โอ้ยสิได้กินบักมี่แล้วตัวนี้เอามันคือสีนี่
ไปเอามาอีก ไปเอามาอีก
มันคือสีนี่มื้อนี้
วิสีของแท้ได้มือนี่บ่คือสีมันได
บ่บ่ทุกเทื่อมันคือเหลือง
มันก็เลี้ยงฟัน
กระเหลืองตัวนั้น
มันเหลืองซ้ำนี่ละ
สีงามอยู่สีงาม
บ่ไอ้ทุกเทื่อมันมันสิเป็นสีอ่อนนะ
ฮะ
อันนี้มันออกสี
อันนี้ อันนี้
ตัวนี้มันเป๊ะ
เข้ม
มีหนังของมีหนัง
สุดไง
ฮะ
มันสีเข้ม
ตัวนี้ของแท้เขา
โอ้ย
อืม
งามค่ะเว้ยป้าวัน
เฮามาเฮาได้กินบักหมี่สวัสดีค่ะ
เขาก็เตรียมการวางแผนว่าหลานสิมาเขาก็ตัด มือนั้นเขาก็พ่อนตัดแล้วเนาะเขานับมืออยู่
บ่ โอ้ย
โอ้ยเขาคำนวณหมด
อายอายนี่มันมาแบบดังเลยเด้ มาบ่ได้ต้อนรับ
เขาก็คำนวณวางแผน
วาง
เมื่อคืนนี้
แล้ว
วางแผนถาเลย
เมื่อคืนนี้เพิ่นก็ลงเครื่อง
เออ
กะพวกแม่หมูเอ๋ยแม่อ้อยเพิ่นไปรับมา พอดีไอ้
เอายางไปอีกนะสาวข้ามเอาถุงพลาสติกมาอีกมันหมดแล้วนี่อ่ามาเซ็ตเอา
ร่วมญาติอยู่บ้านขามอะนะ
เอ้าไผนี่
อีก
เขากำลังอันนี้กันเพิ่
ผู้ใดนี่
มิว
นก็
ลูกไม่ยมอน
บ่
เดี๋ยวมาฮอด
เดียว
โอ้
ยังมาใช่ลูกเนี่ยเนี่ย
หวัดดีค่ะ
นี่ ไม่อยากให้มันมียาง
ผู้ใดก่อนนั่น
นี่ก็เอาออก
ใช่ อีมิว
ฮะ
เห็นไหมนี่
ลูกอีม่อนบ่
เออ
นี่
ฮะม่อนมีลูกตอนไหนวะ
มันมีร้านแล้ว
หลานหลาน
ฮะ
เอาเอาวะอันนี้
ร้านเพิ่น เออแล้วก็เช็ดออกแบบนี้นี่มันก็เกลี้ยงไม่ติดมือนี่เห็นไหมนี่
เออ บ่เอ้ย เออเกี้ยงเกี้ยง เฮ็ดจังไดมันสิได้ซีมบาดนี้
โอเค เอาไปเลยเออ
ซีมดิล่ะ
เนาะ
พี่มาแต่วันที่สิบเอ็ดเหรอ